คักแน่ครับสองเครื่องเลยอู้นี่ฮ้อนบ่นี่
อ่อนอยู่แล้ว
เอาแกบออกบ่
ฮะ
เอาแกบออกบ่
เออ
เอาแกบเอากากมันออกเนาะ
แมน
มาเฮือนนี่สองเครื่องเลยครับบัดนี้ กระดอกกระเดี่ยบึกบักบึกบัก นี่แหละครับข้าวเมาเงินแสน
แม่น
โอ
เงินแสน้เงินล้าน
ยเงินแสนเงินล้านแล้ววะ
เออ
อะไรคะ
ฉันฝากเธอ
ไม่ใช่ของฝากอะ
ฮะ
ของฝากดิ
กันนี่ลานี่แหละตั้งใจมาฝากเลยนี่
อันนี้เหรอ เก็บมาอยู่ตรงหน้า
นับเบิ่งจักดอกเลย จักดอกจักดอก
ตึกดอก8 ดอก
เออ8 ดอก
<laughs>
<laughs> ใส่น้ำหอมยี่ห้อหยังคือหอมนะ
ไม่บอก
หรือว่าบ่ได้กินดนวะ เนาะเฮาบ่ได้พ้อกันดนแล้ว
น่าจะแมนไม่ได้พอกันโดนคือว่าหอมไปเบิด
แม่น
<laughs> คนขาเนี่ยมันโดน
<laughs> มันไปเร็วบ่เลยบ่ ตั้งใจทาเลยมื้อนี้ อู้สมคิดฮอดเนาะบ่ได้พ้อกันดน
<laughs>
<laughs> มักกินเห็ด
ปีหน้าอาจจะไม่พอได้
สิไปไส
อาจจะไปหาผู้บ่าวนะ
น่าก็อีกซ่อมว่าเป็นหยังเราคือแช่น้ำอะนะ
เจ้าหนึ่ง ฮะ
อ๋อให้มันสดให้มันซื่นขึ้นบ่หรือแนวใด
เออมันปอกน้ำอันนี้ตัวนี้คอยล้างน้ำแล้ว
มันเก็บ มาโดนสดมันซื่นให้มันล้างน้ำแล้ว
ตัวนั้นยังพันล้างน้ำตัวนั้นของลูกชายหากามา
เก็บมาง่าย นั่นเนาะ เอาไม้นอตอกแล้วว่ะ วันนี้เราก็แวะซื้อเครื่องซื้อของก่อนครับก่อนที่จะไปเบิ่งหมู่บ้านเฮ็ดข้าวเม่าครับหมู่บ้านเฮ็ดข้าวเม่า
เออบ้านอันนั้นไปบ้านเพชรขมาวบ้านนนหัง
เมือง ฮันแหละ ไกลอยู่บ่
ก็ไม่ได้ไกลลูกเอ๋ยฮอดบ้านเราแล้วก็ทางแวะลงไป
โนนหัง จักหลัก ครับไปตอนนี้เขาเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดเลยๆได้ขมเมาเขาอะไรเขาเอาไว้ได้เออเขาเกาะไว้ใส่
ข้าวเม่า บ่เขาเฮ็ดอยู่เรื่อยๆติ
กระสอบ เขาเฮ็ดเลยๆเขาขายอยู่เลยๆ
บ่ ขายเรื่อยเฮ็ดเรื่อยๆเนาะเฮาว่าสิไปเบิ่งหั้นแหล้วเขาเฮ็ดข้าวเม่าบ่ล่ะ
หากเดี๋ยวนี้หันสบายว่าก็อยากชี้เอาแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้เขาตำ
บ่ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาเฮ็ดอยู่เบิดปีเบิดชาติเนาะเบิดบ้าน
อันนี้ เออหมดบ้านบ้านนั่นน่ะ บ้านนนหัง
ดอนหัง
หมดบ้าน
ขึ้นจำพรคือกัน
ขึ้นจำพรคือกันหรอวะ
จำพรแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว
หรือว่าแล้วเขา ของแกงกอกแล้วเขาเลย แกงกอก
ขึ้นแก้งกอก
ขึ้นแก้งกอกเหรอแก้งกอกกับจำพรเหรอวะ
เออ จังว่าแล้วของกับบุจัก
อันเดียวกันนะจำพรคือกันนะ ถ้าเบิ่งลูกสาวถ้าแม่ก็บ่มาจักเทื่อเบิ่งหลานก็บ่มาจักเทื่อนอนจุบูบโจดกูดอยู่ในอันนั้นพุ่นน่ะ ในเตียงพุ่นน่ะ ไปเด้อบัดนี้เด้อ
เออขอบใจลูกเอ้ย
หนีปะก่อนบัดนี้
อยู่ดีไม่แห้ง
มื้อหน้าสิมา
อุดหนุน
อุดหนุนใหม่ดอกแม่สาว
มื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่มื้อนี้ก็เอาส่ำนั้นล่ะ พอได้แกงพอได้ต้มไปไสแล้วนั่นมาพี่ก่อน ไปขึ้นยังอีก มาพี่
แต่ว่าสิไปเขาก็ขึ้นก้อนเลยเนาะ
เออ
เสียให้เว้านำอยู่นี่ มาพี่เร็ว
น้ำไม้ก็อ่อนๆนึงน้ำไม้ก็ได้
อ่อนอยู่นะคักอยู่
ปอกน้ำก็หักน้ำลูกเอ้ย
ไปก่อนสู่ต่อไป พอได้ขายอยู่ดอกคนเที่ยวทางก็หลายอยู่คนผ่านทางก็หลายอยู่
โชคดีโชคดีสบายดี
เพิ่นก็ขายบ่แพงครับ 10,000 ก็ประมาณ10 กว่าบาท16 บาท15 บาท ประมาณนั้นครับเพิ่นมียานางให้พร้อม ใจเพิ่นอยากแกงให้พร้อมพุ่นละ <laughs> แต่
ไปกันได้ไหมครับ
มันบ่ไหว
เออขอบใจลูกเอ้ย
เดี๋ยวเราสิไปกันต่อครับอีกประมาณบ่ไกลแล้ววะบ้านโนนหั่ง
เออบ่ไกลดอก
บ้านโนนหั่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่
วิทย์กองเฮงแล้วก็ไปฮอดบ้านเราแล้วก็
เฮ็ด ตำข้าวเม่า
แยกทางบ้านเราแล้วก็ฮอดบ้านเดียวตามเขาเมาแล้วล่ะหัวขัวหั่น
หลายที่สุด ตำข้าวเม่าหลายที่สุดหัวขัว
เออ
ไปรอบหน้าสิมาเล่นสิมาอุดหนุนนำใหม่ สำหรับการเดินทางครั้งนี้เฮาก็มีมั่นคนเดินทาง หรือว่ามั่นค่ำเขาใหญ่ไปนำครับ
แล้วก็นี่ดิ
แล้วก็พิการครับเค
ส่องเราซื้อส่องยังก่อน
ยอุดรธานี
อันปิดประตูมันนะ
ไป สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศตอนเพ่นๆครับพระกำลังตีของตีกองพอดีเอิ้นกันกินข้าวล่ะ <laughs> ตีของนี่คือประมาณว่าบอกว่าเวลาเพศเนาะก็ประมาณว่าให้สัญญาณกันนั่นนี่เพิ่นก็พระเพิ่นก็จะมากินข้าวกินน้ำกันนะก็อีกอย่างหนึงครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนหั่งเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับผมสิพาทุกๆคนมาเบิ่งครับเสียงเปิกเปิงอยู่ก็คือเสียงตำข้าวเหมาครับอยู่นี่เพิ่นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่เพิ่นจะตำข้าวเหมา แทบจะทุกหลังคาเฮือนว่าก็ว่าได้ในช่วงที่เพิ่น ฤดูข้าวเหมาและฤดูข้าวออกใหม่เขาเอิ้นฮ้องข้าวดอบ่หรือว่าผู้ใดที่แบบว่ามีความรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับข้าวใหม่ๆหั้นนะสมัยตะกี้ผมก็เกิดบ่ค่อยทันปานใดเพราะว่าในยุคสมัยตะกี้ก็เคยตำอยู่พ่อแม่เคยตำอยู่น่าจะถ้าจำความได้น่าจะเทื่อนึงสองเทื่ออยู่ล่ะที่เพิ่นพาตำสู่กินมื้อนี้เนี่ยมาเห็นครับอลังการงานสร้างครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปจากตำมือแล้วก็มาตำตีนแล้วก็ซุมื้อนี้เป็นเครื่องเป็นไดเป็นมอเตอร์เป็นหยังแบบขาแต่เคลียร์อย่างเดียวครับเคลียร์คนอย่างเดียวครับเดี๋ยวก็สิพาให้เบิ่งบรรยากาศนะครับการตำข้าวเหมาของบ้านโนนห้างเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ คักแน่ครับสองเครื่องเลยอู้นี่ฮ้อนบ่นี่
อ่อนแล้ว
เอาแกบออกบ่
ฮะ
เอาแกบออกบ่
เออ
เอาแกบเอากากมันออกเนาะ
แมน
มาเฮือนนี่สองเครื่องเลยครับบัดนี้ กระดอกกระเดี่ยบึกบักบึกบัก นี่แหละครับข้าวเมาเงินแสน
แม่น
โอ
เงินแสน้เงินล้าน
ยเงินแสนเงินล้านแล้ววะ
เออสบายดี
ข้าวเมาเงินแสน <laughs> เงินแสนก็ได้เงินล้านก็ได้
เงินแสนเงินล้าน ข้าวเมานั่น
4 ปีเห็นเงินล้านแล้วนี่เนาะ
แม่น
เห็นอะไรเด้ครับนี่บ่แม่นไปเล่นเว้าเล่นอยากออกรถออกเรือนี่ก็เก็บเงิน 3-4 ปีนี่ได้เลย แล้วเราโคกคนก็ตัดถังน้ำมันแล้วก็มาเฮ็ดเอาปูนใส่ตำเครื่องก็ใส่กัน เครื่องมอเตอร์ ตำ สากก็ใส่ต้นไม้เป็นต้นไว้สากกระดอกกระเดี่ย แม่นเบิดแล้วบ่สุดท้ายแล้วมั้งนี่เนาะ เบิดละ
ใช่แหละ ข้าวมันแก่เบิดเด้
มันแก่เบิดแล้ว สองคน เสียนแห้ง
เป็นเหล็กสองหกเลยนะ แดงมาเมาซ้อมข่าวได้นี่เนาะ
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวบ่
แม่
เขาเมาเจ้าบ่
โอ้โหแม่คิด้หัว
โอ มาซอยเพิ่น
แม่จะบอกมาซอยซื่อ
ซ
ซอยพักซอยหอน
อยพัดซอยฮอนเพราะมันได้เร็วเนาะเพราะ
แม่
ซอยกันทำมาหากินเนาะแม่เนาะ
แม่แม่
แต่ก่อนก็จะเป็นครกไม้ครับเดี๋ยวนี้บ่แม่นครกไม้แล้ว
คงไม่คือเก่าต่อแต่ใส่ได้
โอ้
เอ๊ะหาใหม่เลย
ใส่ได้
ครกไม้เข้ามาสั่ง น้ำสำลักทางเลยทางเลย คือเป็นน้อง บรรยากาศแบบบ้านๆครับตรงนี้บ้านโน่นนั่ง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคน ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เฮ็ดข้าวเม่าเบิดหมู่บ้านก็ว่าได้ ใช้คำนี้ อันนี้เฮาฮอนจังก่อแม่เฮาฮอนแกบบ่
มันเจ็บเอาห้ามออกนี่ลูก
โอ้เอาแกบเอาห้ำลงนี่แล้วก็ไปพัดอีกเทื่อนึงบ่
แม่เต้าแล้วก็พักอีกทีนึงเนาะว่า
โอ้พัดอีกเทื่อนึงเนาะ
ลองพักให้กินแน่
เสียดายเขา
มันบ่หวานไหน ว่าแก่
มันแก่แล้วบ่หวานปานใด
แม่ว่าทำไมไม่ก็หวานเนาะแม่เนาะ
เออ
แต่นี่เฮากลับมาผสมกับข้าวผสมกับน้ำตาลเนาะแซ่บคือกันเนาะ
แม่ แม่
บ้านที่บ้านเนาะหาอยู่
อันนี้เฮาฮ้อนแล้วพร้อมขายเลยบ่หรือว่าเฮาต้องไปเฮ็ดหยังอีก
เกลือเป็ดเกลือไก่เขาแล้ว
บ่ตอนนี้พร้อมขายเลยบ่นี่
ตัวนี้นะขาย
อ๋อขายได้เลย
เขาจะมาเอาโลหนึ่ง45,000 ขายส่ง
อ๋อสิ ขายส่ง
แต่ว่ามาซื้อกับคกนี่60,000
โอ้ บ่
ส่งให้พ่อค้าเขาเลย45แบบว่าเขาได้เขาก็เอาเบิด
ก็ โอ้โลละเกือบเป็น100บาทพุ่นเนาะ
เจ้าเอาได้
เจ้ากิน มันคำเขาใหญ่ครับไปทางใดก็กินอย่างเดียวครับ ไปไหนรสชาติ อธิบายถึงรสชาติมึงดู
นี่กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็เอาไปใส่กับน้ำตาลกับมะพร้าวนี่สุดยอดเลย
หอมอ่อนๆ
ครับ
คือมันเป็นเขาแบบว่าเขาเริ่มนั่นแหละเนาะเริ่มแก่เริ่มแข็งเริ่มเก่าแล้ว
แกครับ แต่แม่น เขา เพิ่นนั่นก็แต่แม่นเขา
เขาดอบ่
ไม่ไหม้มันสิหอมหวาน
เขาใหม่ๆ มันจะหอม ตอนนั้นมันสิหอมกว่านี้
นี่แหละเขา ใจใหม่นะเขา
มาวัน
แหละคือกัน
5 โมงนี้
กะสิซ้ำเบิดมื้อหั้นแหล้วซะนี่คกนี่ก็สิได้เปลี่ยนกันอยู่นี่แหละ
มันบ่หลายคือว่างเขาเดินแห้งบ่ได้เว้า
เออเขาดอนแฮงหลายวะ
เนาะสิ้นแล้วเนาะ สิ้นแกงตำโขงแล้วเนาะ
แม่มันไปเกี่ยวเข่าไปอีน้ำเขาเอาให้ผู้เฒ่ากับคนโตเอาหมู คนโต
เงียบหูมิดหูจักหน่อยหนึ่งครับเสียงใดเสียงอันนี้เบิดละ ตึงตังตึงตังว่าหั่นนี่
ได้ให้จังได๋เขามา
ปิดลงแล้วเงียบหูโลดเนาะ
เปลี่ยนกัน
นี่ก็เข้ามาอีกแล้วนี่ตัวนี้มันบ่
แม่ได้ตัวนี้แล้วเอาไว้
ตัวนี้ยังอยู่บ่ทันได้ตำ
บ่หลายปานใดจะว่างานให้ผู้หนึ่ง10ถังมื้อ
บ่10ถัง
ผู้หนึ่ง4-50 โลผู้8ชุมนี้เองที่หนึ่งผู้80 โลก็ได้
อืม
ได้จอย
เขาเมาเงินแสนเงินล้าน
ว่างานโล50ขายส่ง
เบิดบ้านเบิดเมืองบ้านโนนหั่งเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวผู้ใดอยากได้ก็เขามาสั่งมาอันนี้ซื้อหากันได้ครับช่วงเขาออกใหม่สินะ
เป็น100 โลกับเขาเอาเบิด นี่ก็จังได๋เขาก็มาเอาเลย
เออ เขาโทรสั่งไว้แล้วเนาะ
เขามาสั่งเนี่ยนะเด็ก
100 โล 200 โล
ไปขายมาแล้วเขามาส่งเขาก็สั่งต่อ
โอ้เงินมาส่งเขาสั่งต่อ
ขายออนไลน์นำจิแม่
บ่แม่บ่เป็น
เป็น ซ้ำนี่ก็เฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะ
บ่ให้ลูกสาวเฮ็ดให้
อนาคตต่อไปก็บ่แน่ละต่อไป
ขายส่งก็ยังบ่ไหวแล้ว
ซ้ำนี่ก็บ่ไหวแล้วจ้ะบ่ทันแล้ว
บางภาษานะมือหนึ่งสองเถื่อ
เป็นช่วง
บางก็เจ้าเกี่ยวกับสมองเนี่ยบ่มี
เอาช่วงนั้นมันสิหอมเนาะ อันนี้ก็เจ้าของโรงสี
ครับ
ผู้น้ำข่อยตัวนี้
อยู่ดีมีแห้ง
ไปอยู่ดีมีแห้งไปแล้วบัดนี้ ไปครับเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับที่ทำข้าวเหมาคือกัน อู้ไม่เบิดทอนเลยเนาะดอกกระเดีย
การไปขาย
แบบพลาดบ่ได้เนาะ
ฮะ
เอาหัวเขามาหน่อยหนึงนี่บ่ได้เลยเนาะ คอยเลยเสียวแทนเจ้าเลย
อาชีพเด้ อาชีพบ้านเฮาละเด้ อาชีพบ้านนู่นห้างเฮ็ดข้าวเหมาเด้จ้ะ ผู้บ่เคยกับเขามากับญาติที่ว่าแหละ
เออ ปุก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  คกนี่ก็แม่นคกเฮ็ดมาจากกันนั่นเด้อ
ข้าวเหมามันบ่อยากงามแล้วมันอยากเบิดละเด้
นั่นบ่
มันอยากเบิดปีมันละเด้
อะไรว่าคันเป็นข้าวใหม่นี่มันจะงามกว่าบ่
แม่มันสีเขียวมันสีเขียวแล้วมันก็สีนุ่ม
เขียวกว่ามันสินุ่มกว่า
แม่
อันนี้เริ่มเป็น
ตัวนี้มันเบิดน้ำแล้วเด้
มันเป็นข้าวเก่า
เบิดน้ำแล้วมันก็สิเป็นข้าวอัน ข้าวบ่นุ่มแล้วเด้
ข้าวบ่นุ่มแล้ว
แม่นมันมีน้ำคลองแล้วเด้ มันก็สิอยู่ในระหว่างเดือนเก้ากว่าๆอยู่บ่ ประมาณนี้
อันนี้ก็แม่นขี้แกบเลยครับขี้แกบที่เพิ่นตำออกเพิ่นฟัดเพิ่นตำแล้วเพิ่นก็มาฟัดออกตำแล้วก็มาฟัดออก โอ้ยเต็มเลย2 เดือนนี่ว่าได้เงินแสนว่าซั่น กระดอกกระเดี่ยเนาะคักแท้ๆ อันนี้ก็เป็นข้าวที่มาเฮ็ดข้าวเม่าครับบ่ทันได้สีตัวนี้นะ น่าจะนึ่งแล้วนึ่งเป็นข้าวเปลือกเลย นึ่งสุกเรียบร้อย หรือว่าเฮ็ดแนวใดวะ ร้อนๆครับเพิ่นน่าจะลมไฟบ่หรือนึ่ง มันร้อนๆเลยครับเพิ่นนึ่งบ่วะหรือจั่งใดวะ นี่ไม้กระด้างเพิ่นเขี่ย ก่อน นี่ครับอัดของที่ตำแล้วครับเฒ่าแม่เพิ่นเอามาให้เบิ่ง โอ้นุ่มจนนี่เนาะ
อืม
เออว่ะเขานึ่งก่อนอยู่บ่หรือแนวใด
แล้ว แล้วเขาคั่วให้
เขาคั่วอ๋อคั่วข้าวเปลือกก่อน
เขาก็คั่วเขาเปลือกแล้วเขาคั่วแล้วเขาก็จึงตำใช่ไหมเป็นข้าวเมาอืม
คั่วก่อน คั่วแล้วก็ตำ คั่วแล้วก็มาสีบ่ สีแล้วก็ตำ
อืม ตำเสียบชีแต่ท้องเขาซ้อมเอา
เนาะ เคยตำบ่เจ้าของ เคยบ่
อืมเอาขบขมักบรรนทาง
บ่
อืมมันกระดังอยู่แล้ว
เดี๋ยวกินให้เบิ่ง
กิโลอีก
กินโลดแล้ววะ <laughs> กินโลดแล้ววะ นุ่มแล้วครับนุ่มหอมๆ
นุ่มบ่ หอมอยู่บ่
หอมอยู่หอมอยู่
เขากินเนาะ
ยังหอมอยู่ไหมเป็น
เอาไปเนี่ย
แม่เฒ่าเป็นแผนกผัดข้าวบ่นี่
บ่เพิ่นก็มาหลินคือกัน
อ๋อ
หลาน
<laughs>
ผัดให้
อืมมาเล่นนำลูกนำหลาน
ปาดให้เบิ่งปาดให้เบิ่ง โซ่ฝีมือ
อืมหลานหลาน
มันก็บ่แซ่บได้ยามนี่บ่คือใหม่ๆ
ทำไมมันจะหอมกว่านี้เนาะ
อั่นภาพนี้หาเบิ่งบ่ได้แล้วเด้อนี่ภาพผู้เฒ่าผัดข้าว
นุ่ม
แม่น
จัก40-50 ปีจั่งสิเห็น <chuckles>
อืม
ไม้เสมอพัดบ่เป็นแล้ว
อืมบ่มีแล้ว บ้านเราก็บ่มีแล้ว
เบิ่งได้จากความคล่องครับจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นนี้ก็มาเป็นรุ่นนี้
อ้าว
จากรุ่นนี้ก็มาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
อืมอ้าวอ้าว
เฮ็ดแบบอย่างงามอย่างสวยงาม
แล้วล่ะติแม่เฒ่า
ก็ง่ายนะปีนึงบ่ได้หยุดเลยเนาะซุมเจ้านั่นเนาะหมุนเวียนอยู่ในนี่เนาะ
แม่นบ่ได้หยุด บ่ได้หยุดเพราะว่า บุคคลกะคันผู้ใดบ่ปลูกกะเฮ็ดนาแซง
อ๋อเห็นนาแซงแสดงว่าอยู่นี่น้ำดีนี่เนาะ
แม่น เฮ็ดนาบ่ดี
เอ้า
บ้านเฮานี่ขาดอยู่แนวหนึ่ง ขาดอันไปเฮ็ดนาแซงอยู่บ้านหมู่
โอ้ไปเฮ็ดอยู่บ้านหมู่
แม่นต้องไปเช่าเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าสิดูดไปต้มอยู่หลักสี่
อะไร
อืมอืมอืม
หลักสี่แก้งกอก
อืมแม่นแม่นเพอหมู่บ้านนี่ข้อยเห็นหลายหมู่บ้านอยู่ที่ว่าเจาะน้ำบาดาลใส่บ่ได้เพราะมันเป็นน้ำเกลือ
เด้ แม่นเป็นน้ำเกลือ ถ้าเจาะแล้วก็ประมาณอยู่ทิศหนึ่งแล้วก็คือ คาวเต็มในหัวกอกหั่นเด้ก็ต้องขางหั้นนะ
อืมเกลือมันจับ
เกลือ
ต้องใส่น้ำประปาจากบ้านอื่นได้เนี่ยเนาะ ฮดดูดเว้าง่ายสิดูดฮดผักก็บ่ได้ตายเบิดแล้วมันเป็นเกลือเนาะ
แม่น แม่น
นี่แหละครับแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านก็สิต่างกันครับทรัพยากรเพิ่น
ขาด ลำบากอยู่แนวหนึ่งคืออึดน้ำบ้าน
อึดน้ำ แต่บ่อึดเงิน
ก็พอได้ใช้
อืม
<laughs>
บ่ว่าดอกบ่อุดเงินน่ะเนาะบ่อุดน้ำ
ก็พอได้ใช้ว่าซั่นซะ
พอได้ใช้พอได้ใช้
ค่าเฉลี่ยนี่
ก็พอแบบ
เฮือนละแสนกว่า200,000บัดนี้น่ะ
กับ หมุนๆอยู่ในนี่ว่าซั่นซะบริษัททั้งเบิด
โอ้
ปีนี้แม่นหมด แกบอยู่นี่
ปานว่าแกบลงสีเว้ย
บ่ได้ตัวนี้มันสิหมุนกว่าได้
บ่ อัน
มันมีอันคือห้ำนี่ตัวนี้มันสิ
เปลือกเขาเมาโดยเฉพาะ
บด โดย
ปีนี้บ่เฉพาะปีนี้บ่ตัวนี้นะ
แม่นเอาออกไป ใส่หน้ากับ2-3รถแล้วดิ
โอ้เป็นรถพุ่นน่ะ
เอ้าปกติก็อันนี้ก็อยู่ในระหว่างทิศหนึ่ง
บ่ทิศหนึ่งก็ดอกกระเดี่ย
แสดงว่าเฮ็ดนาหมด
หลายได้
อืม
<laughs> คนมากะ
เฮ็ดนาหมดทุ่งนี่มาเฮ็ดข้าวเม่าหมด
บ่ มันก็เฮ็ดอยู่แต่หากว่าซื้อนำเด้ส่วนหลายก็มีคนมาขายแหละเด้
อืม
เขามาขายกันให้เราโดยเฉพาะ
มุนครับมุนนี่ปุ๋ยเลยเห็นบ่มันสิบ่คือลงสีแต่ลงสีนี่มันสิออกเป็นเปียงใหญ่ๆครับทุกคนเห็นบ่ อันนี้นะเพิ่นตำอาทิตย์เดียวนี่นี่กองใหญ่ๆนี่
คัน
พอมันเต็มแล้วเพิ่นสิเอาออกไปใส่ปุ๋ยอยู่หน้าครับ
ครกหนึ่งนี่ตำดนบ่
กระด้นกระด้นเติบ
เราก็เบิ่งว่ามันร้อนบ่ร้อนเนาะ
นี่ กระซำทีมานั่งนี่แหละก็ตุ้มมันแรก
บ้านโนนหั่งครับ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตครับทุกคนครับ
เอานะ
มีบ้านโอท็อปตำข้าวเหมา
โอ้
ถ้าเฮาตำสองโขกแล้วมันสิไวกว่านี้
ฟ้าสะเทือนดินถล่ม แม่นเอาหัวเข้าไปนี่แม่นมุนโลดนะ
บ่เป็นหยังลองเบิ่ง
ลองเอาล้างมือขอเบิ่งดูเนี่ย
เอ้ย เสียวแต่ว่า
เรานายคงกับพันบ่เป็นหยัง
เสียวค่อยเสียว
ไปเปลี่ยนซุปีบัดนี้
ไปแล้ว ถ้าเป็นสมัยตะกี้แต่ก่อนก็น่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวขนมกินเล่นของคนสมัยตะกี้แต่ก่อนครับข้าวเม่ายามข้าวใหม่มามันหอมๆมันก็ตำแล้วก็สู่ลูกสู่เต้าสู่พี่สู่น้องกิน เป็นขนมขบเคี้ยวขนมหวานไปซั่นนะ มันหอม ทุกมื้อก็มาแปลงเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อค้าขาย ก็ถือว่า พอได้อยู่ได้ใช้ครับคนดุคนมันก็พอได้อยู่ได้กินไปก่อนเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อไปปีหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวสิมาเยี่ยมมายามใหม่มาเบิ่งใหม่ สิมายามเขามันหอมๆยามใหม่ๆที่แรกๆมัน
เอามาหน้าเส้น
เราแซง ไปครับบัดนี้เราก็เดินทางกันต่อออกมาจากบ้านโนนหั่งไอ้โนนหั่งครับลมดีดีครับลมดีดีบรรยากาศดีดีครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเกี่ยวหญ้ากะบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ทั่วครับก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับผมอยากให้ทุกคนได้เบิ่งหลายหลายคนก็อาจจะเคยได้เห็นเคยได้เบิ่งหลายๆหม่องก็อาจจะยังอยู่ก็ยังอาจจะมีอยู่ครับแต่ว่าแถวบ้านผมน่ะมันบ่มีแล้วครับนี่ ดอกเหลืองๆนี่แต่น้อยๆนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิมีดอกขาวๆนะครับคือดอกกระจรนะเขาดอกขจรบ่เขาว่าดอกขาวๆสมัยแต่น้อยเอาไปทักได้ครับนี่ดอกนี่ เอาไปทักเล่นนะ เอาไปทักเปียนะครับนี่ หายากนะครับคู่มือนี่เห็นแล้วก็คิดฮอดสมัยเด็กน้อยไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเกี่ยวกับพ่อกับแม่ก็ไปเล่นไปเบิ่งแล้วก็ไปนอนเกือกได้แต่มันสิมีธงหนึ่งในแถวแถวหน้าผมที่มีดอกขจรเต็มเลยนะครับบ่แม่นดอกตัวนี้นะครับดอกขจรจะเป็นสีขาวๆครับตัวนี้มันเป็นดอกเหลืองแต่ตัวนี้จักเขาฮ้องชื่อหยังผมก็บ่จักชื่อคือกันแต่ว่ามันก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่เกิดคู่กันกับดอกขจร เกิดคู่กัน อยู่แถวไทยนี่บางหม่องนี่ที่เคยมีก็บ่มีแล้วครับดับสูญไปเบิดแล้วเพราะว่าก็จะย้อนว่ายาฆ่าหญ้าครับผมสังเกตอันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าที่เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ดอกพวกนี้หายไปเบิดครับ งามเลยครับ หลายๆนี่งามๆเห็นแล้วคิดฮอดอดีตคิดฮอดเด็กน้อยคิดฮอดวิถีคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆที่ไปขนข้าวไปเกี่ยวข้าวขนข้าว สีข้าวตีข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเก็บเล่นเก็บผักเล่นนะ มันก็สิมีกลิ่นเดะกลิ่นในรสชาติในกลิ่นของมันธรรมชาติของมันนะครับ นี่ครับงามเลยครับเฮ็ดดีๆ บรรยากาศความอุดมสมบูรณ์ความธรรมชาติความดั้งเดิมเขาก็ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วครับตอนนี้ก็ใกล้สิเข้าเดือน12แล้วครับเดือน11สิเข้าเดือน12ล่ะ ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อกันไปเรื่อยๆครับว่าจะไปแวะ เล่นกับน้องไผ่รี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดร้านหรือบ่น้องไผ่รี่เพราะว่ามื้อเช้าไปแต่เช้าเอารถไปจอดไว้ร้านรถเพิ่น เอารถไปจอดไว้ร้านเพิ่น แล้วก็สิไปแวะเล่นกับเพิ่นครับ โอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเรือนน้องไผ่รี่แล้วครับเอารถมาฝากไว้นำเพิ่น ปิดปิดปิด
อะไรคะ
ฉันฝากเธอ ดอกไม้สวยๆต้องคู่กับคนสวยๆ เฮ้ยเก็บมาจนเหี่ยวบ่ได้เก็บมาแต่ไกลเด้นี่
สีดอกสีทองเลยหมายความว่าอะไรดอกสีทอง
เฮ้ย ฮะ สีทองบ่
สีทองหมายความว่าอะไรคะ
จากคือกันมันสวยงามมีคุณค่ามีคุณค่าสีทองมีคุณค่าเด้เห็นบ่ คือคำเด้เห็นบ่ มีคุณค่าเด้
เดี๋ยวนั่นบ่
แม่นแล้วสิไปไสคือแต่งตัวงาม
ไปตลาดตรงเห็น
อยากเห็นตอนแต่งตัวคือมื้อเช้านี่แหมออกกล้อง
หลังบ้านเด้อ
<laughs> หลังบ้านครับมื้อเช้านี่มาฝากรถเพิ่นเพิ่นแต่งตัวแบบว่านั่นแฮงนะเซ็กซี่แฮงนะครับอันกางเกงนี่ก็แบบชิวๆนะ
ไม่ได้แต่งค่ะ
<laughs> ไม่ได้แต่งเลยเนาะ <laughs> เสื้อนี่ก็แบบว่าซ้ายก็บ่อยากมีดอก เสื้อในก็บ่ได้ใส่
โอ้ยอย่าไปเสือแล้วเถอะไอ้นายเราบอกคือ จะบอกไปก็เท่านั้นแล้วว่าไม่ไปเสือจะดอก
<laughs> เสื้อเขาน่ะเสื้อเฮาเบิดนั่นล่ะเขาบ่เชื่อดอกโตหั่น ไผสิไปเชื่อไผลีนอกจากเสื้อไอ้นายเนาะ ฮะ
ไม่ใช่ของฝากอะ
ฮะ
ของฝากดิ
ก็นี่ล่ะนี่แหละตั้งใจมาฝากเลยนี่
อะไรวะ เก็บไว้อยู่ตรงหน้า
นับเบิ่งจักดอกนี่ จักดอกจักดอก
ตึกดอก8 ดอก
เออ8ดอก
<laughs>
ถูกใจสิไปไสสิไปไสแต่งตัว
ไปตลาด
คือน่ารักกว่ามื้อเช้าวะ เนาะ มื้อเช้านี่คือยายสานี่ล่ะอึยืออะยะมา หัวเซอะหัวเซิงมา
ปานนั้นว่าอันมื้อเช้านี่น่ารักกว่า
ครับ แม่นบ่
อยากเห็นสุดมื้อเช้านี่แสดงว่ามื้อเช้านี่น่ารักกว่าตอนนี้นะ
เอาอยาก ก็บอกก็อยากเห็นสุดคือมื้อเช้าภาพที่คนบ่ค่อยได้เห็นอยากให้เขาเห็นนำหั้นนะ
หายาก ยาก
ต้องเบิ่งอยู่ไส
มาเบิ่งอยู่ห้อง
<laughs> คันมาก็ต้องเฮ็ดแนวนี้บ่เคาะประตูจั่งซี้บ่จั่งซี้บ่
<laughs> เพราะอาจสิบ่ค่อยตื่นจ้า
แม่นบ่
เพราะว่ายังบ่ฮอดเวลาตื่น
บ่ตื่นก็งัดเอาโลดแหล้วงัดมุดเข้าไปเลย ใส่น้ำหอมยี่ห้อหยังคือหอมจ๊ะ
ไม่บอก
หรือว่าบ่ได้กินโดนวะ เนาะเราบ่ได้พ้อกันโดนแล้ว
น่าจะแม่นบ่ได้พ้อกันโดนแล้วคือว่าหอมไปเบิด
แม่น
<laughs>
<laughs> หอมหอมเลยครับทุกคน
ขนาดดอกไม้ธรรมชาติที่เก็บมานี่ยังหอมเลยนี่
เก็บไว้เด้อตั้งใจเก็บมาให้เด้อนั่น เก็บไว้แต่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่เอาไปเบิ่งเขาตำข้าวเม่าพอดีผ่านทุ่งนา
ไปฮอดไสเมื่อกี้นี่
หือ โนนบ้านโนนหัง
ป๊าว่าอยู่คือขาโดน
มันก็บ่ได้ไกลเดะแต่ว่าคือว่าล่ะมันก็โดน
คนขาเนี่ยมันโดน
มันไปเร็วบ่ได้บ่ ตั้งใจท่าเลยมื้อนี้ อู้สมคิดฮอดเนาะบ่ได้พ้อกันโดน
<laughs>
<laughs> โอ้น้องเพิ่นท่าว่าเพิ่นท่าโดนหั้นน่ะ บ่ได้พ้อโดนน่ารักคือเก่าครับ สิไปหยังดงเห็นถามอีก3รอบแล้วบ่ทันตอบอยู่
ไปเอาเครื่องมื้ออื่นสิเปิดร้าน
บ่ คือว่าปิดโลดปิดถาวรโลดนะเฮ็ดแนวอื่นนะ ให้ผู้บ่าวเลี้ยงไป
ผู้บ่าวเมื่อยเลี้ยงแล้ว
<laughs> ผู้บ่าวเมื่อยเลี้ยงก็จมแล้ว ยามบ่คุยกับเขาก็คุยกับอ้ายก็ได้
<laughs> มันบ่เซาคิดฮอดดอกคุยกับอ้ายค่ะ
<laughs> เอ้าสิเป็นหยังเนาะยามบ่มีเขาก็มีอ้ายอยู่ในใจก็บ่เป็นหยังอ้ายบ่ได้ว่าหยังดอก
จ้า
ซุมื้อนี้บ่ได้พ้อกันโดนอายุหลายขึ้นแล้วบ่
ส่ำเก่า
เท่าใด24 21
18คือเก่า
อ๋อ18สมอง
<laughs>
<laughs> สมอง18เป็นจั่งใดเฒ่าแม่อั่นในบ้านเลาอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
อยู่ดีมีแรง
บ่ฝากความคิดฮอดเลาให้เด้อ
ฝากเงินได้บ่
บ่ได้
<laughs>
<laughs> เอาไว้มื้อหน้า
ฝากเงินก็ได้นะ
บ่ได้เข้าไปโดนโดนแล้วไปบ้านเนาะ
ฝากเงินไปนี่เราคือสิเซาคิดฮอดเลย <laughs>
ว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยก็คาขี้คร้านอยู่
เซาเว้าเถาะจนแล้วหากะมา
<laughs>
บัดคือคนอื่นหั้นนะไป 2-3มื้อยังบ่เมือกันว่าไปซอยผู้สาวก็ได้
เอา ก็เนาะเจ้าก็ได้มันไกลกันเดะซะคันมันใกล้กันอ้ายก็สิไปทางพู้นมาทางพี้มาทางพู้นมาทางพี้แต่ว่ามันไกลมันก็เลย มาทางพี้ก็อดเอาซะก่อนคิดฮอดก็อดเอา เดี๋ยว
รู้อยู่ว่าเกี่ยวข้าวมันบ่ได้ท่าผู้ใดแทนที่จะมาซอยเกี่ยวข้าวกัน
บ่เป็นหยังเดี๋ยวอ้ายไปขายซอยก็ได้
อย่า
<laughs>
ขายนี่คือขายเองก็ได้ บ่อึดแต่คนอยากซื้อ
แม่นบ่ อ้ายอยากไปซอยบัดห่าพอได้นับเงินนับหยังนะพอใส่กระเป๋าพับใส่กระเป๋าซอย
ช่วงนี้บ่มีเงินนับจ้ะบ่
ฮะ
บ่มีเงินให้นับบ่
บ่มีเลยมีแต่ใจเลย
ใจอันเดียวค่ะ
เออมีใจห่างๆแล้วนี่มาหาเจ้า
โยนให้มาจ้ะ
<laughs> สิว่า โซ
บ่มีไผเอาแล้ว
ขี้ร้ายแรงว่ะสิโยนใจผมให้หมาเฉยครับ คนบ่มีใจเว้ายาก
ปีหน้าอาจสิไปพ้อได้
มักกินเห็ด สิไปไส
อาจสิไปหาผู้บ่าวนะ
น่าสิแสดงว่าปีหน้านี่สิได้ข่าวดีติซั่นนี่ แม่นบ่
อาจสิบ่แน่
เอ้ยอาจสิบ่แน่ว่าซั่น
อกหักอิหยัง
ฮะ
เราบ่ทันได้เป็นหยังกันเดะล่ะ
เออ เบิดแนวสิเว้าอิหยังหั่น หิวข้าวบ่
ร้านบ่เปิด
ฮะ มาร้านลาบร้อยเอ็ดบ่เปิดครับมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นรวยแล้วได้เงินได้ทองแล้วไปเลาะใช้เงินซะก่อนเพิ่นว่า
แม่น
อันนี้ก็จักหน่อยก็สิปิดกิจการแล้วรวยแล้วว่าซั่น บ่แม่นหยังดอกสิไปนำหาผัวก่อน <laughs> ผัวเสีย
อยู่บ้านมันบ่มีเดะอยู่เฉยๆบ่มี
ผัวเหียแม่นบ่ สิไปไสเอาดีๆไปหาผู้ชายแม่นบ่
ไปตลาดดงเห็นสิไปไส
แม่นบ่ อันนี้เก็บไว้ดีๆเด้อ เก็บไว้เบิ่ง นี่ล่ะแนวฝากแนวต้อนมีส่ำนี้ล่ะบ่ได้มีหยังหลายดอก
สิยองคือยานางนี่แหละ พี่กับน้องหั้นได้แต่ส่ำนี้กับคนอื่นหั้นนะ
ถ้าเจ้าเห็นมันมีคุณค่ามันก็มีคุณค่าถ้าเจ้าเห็นมันบ่มีประโยชน์มันก็บ่มีประโยชน์
เจ้าเฮ็ดให้ข้อยบ่เห็นคุณค่าสิบ่เห็นคุณค่าเลย
มันสิบ่เห็นจั่งใดอ้ายตั้งใจกำมาจนเหี่ยวจนหยังอ้ายก็ยังบ่ถิ้มเอาอ้ายจะมาให้เจ้าแนวอ้ายคิดฮอดเจ้าเด้
ยองไป
อ้ายจั่งเอามาให้
เจ้าว่างเจ้าว่างเจ้าว่างนี่อาจสิมีผู้สาวว่านั้นเจ้าเขินเจ้าก็ดึงหญ้าเข้ามา
นะ มีผู้สาวใส่
คิดจะได้สิเอาหญ้ามาให้
อ้ายเห็นทุ่งนาอ้ายบอกแล้วจอดจอดจอดเฮ็ดคิดฮอดไผลี่กินดอกไม้งามๆต้องคู่ควรกับมันน่ะงามๆเด็ดไปให้มันก่อนว่ะ
คือสิไผลีเหมาะสมกับหญ้านี่แหละเนาะ
เก็บไว้ หญ้าอยู่ไสดอกไม้บักงามหนึ่ง มันเริ่มหายากแล้วเดะ
บ่อึดหญ้าข้อยบ่อึดไปเอา
แถวบ้านมันเริ่มหายากเริ่มบ่มีแล้วไปส่ำนี้ล่ะขี้คร้านเว้านำแล้วว่าสิมากินข้าวนำก็บ่ได้กินจ้อยร้านห้ามร้านลาบก็ปิดร้านเฝอก็ปิดปิดหมดคุอย่าง
ปิดปรับปรุง
<laughs> จักหน่อยก็ปิดถาวรนะครับสิไปนำหาผู้ชายว่าซั่น
ปิดชั่วคราวซื่อๆมื้ออื่นก็เปิดแล้ว
มาคือบ่เห็นซั่นบางช่วงบางเทื่อบางรอบ
บ่เห็นอยู่ร้านก็แม่นอยู่เรือนบ่เห็นอยู่เรือนก็แม่นอยู่นาค่ะ
บ่ บ่โอ้ดุมันเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ไสเบิ่งซ่านดังคนเกี่ยวข้าว
โทรศัพท์ก็ยังบ่มีเวลาเล่นช่วงนี้ค่ะ
ว่า ดูแฮง
ดูแรง
เบิ่งงัวเบิ่งควายเคียนแบ้
แม่นสัญญาณโทรศัพท์บ่มีแหน่
เออ เดี๋ยวมื้อหน้าพาไปอันนั้นเด้อ ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
อยู่ไส
อยู่เรือนพู้นแหล้ว
อ๋อ
เออมันจั่งได้บรรยากาศเดะซะอยู่นี่จักเสียงรถเสียงหยังเนาะแม่น
ได้ๆอยู่ทุ่งนาอยู่ทุ่งนา
ไปฟังเสียงแบ้ไปดมขี้แบ้ขี้งัวอยู่ทุ่งนาพู้นล่ะ
<laughs>
เนาะ รอบหน้ารอบหน้า มาบ่เคยได้อยู่กับเพิ่นดนบ่เทื่อจักเทื่อดอกครับคันอยู่ดนแม่นหยังดอกอดบ่ได้บ่แม่นหยังดอก
เพราะว่าเพิ่นมีบอนไปเด้เพิ่นก็เลยอยู่นำบ่โดน
ไปไสเฮาสิไปไสเฮาก็วนๆเวียนๆแถวนี้เนาะบ่โตมีเวียกเด้โตขายเครื่องนั่นนี่เฮาก็บ่อยากรบกวนเดะซั้นเนาะแม่นก็ตามภาระหน้าที่ล่ะ บ่ต้องน้อยใจดอกจั่งใดอ้ายก็คิดฮอดมาแวะมาถามมาข่าวคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> ไปหนีแล้วบัดนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม